ดวงตะวันส่องแสง จับตาไอแต่เศร้า ไอเราคิดฮอดเจ้าสู่เศร้าสู่แลง เจ้าว่าเป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาสุปมาแกงก็อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทางไปลันนาน้องแพง อยากสิเจอหน้าตาเสียงหน่อยไว้คงมาแข่งฝากน้องแหน่มันอาจสิเกิด งัดทังงัดทังงัดทังงัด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 ทังงัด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  บอกว่าเจ้าแห่งสิให้เสน่ห์จังได้ที่ไอเสือไปหาน้องไม่ก็พอให้ใกล้ได้แย่เจ้าบ่มีไผโทหน้าบ่รอแต่ฮักหลายเจ้าบ่มีทางไปหาน้องน้ำอายแน่ เด้อฮักแท้ ก็อยากสิชวนเจ้าไปลงทงลงทางไปลันนาน้องแพง อยากสิเจอหน้าตาเสียงหน่อยไว้คงมาแข่งฝากน้องแหน่มันอาจสิเกิด งัดทังงัดทังงัดทังงัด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  บอกว่าฮักเจ้าแห่งสิให้เสน่ห์จังได้ที่ไอเสือไปหาน้องไม่ก็พอให้ใกล้ได้แย่เจ้าบ่มีไผโทหน้าบ่รอแต่ฮักหลายเจ้าบ่มีทางไปหาน้องน้ำอายแน่ เด้อฮักแท้ งัดทังงัดทังงัดทังงัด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 
เออ แต่ crazy เมื่อกี้ทำอะไรลงไปวะ
อุ้ยเพิ่งได้สติ
จริงๆอยากให้ทุกคนรู้นะเพราะเราสองคนเป็นคนติดแกรมนะครับไม่ได้ทำอย่างนี้บ่อยๆก็ อันนี้เราว่าเป็น feel แบบว่า lucky fan ทั้งหมดแล้วกันนะว่าได้ดูพวกเราเป็นในร่างแบบนี้นะครับ
ไม่รู้ว่า lucky หรือ unlucky
อ่ะไหนๆก็ อะไรอ่ะ
โอ้
ไหนๆก็
ไปดีกว่า
ไปไหน
เอ้า Main stage
อ๋อ สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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  เอสเรียกเอสเรียกวิลเลียมบ้างดิ
เฮ้ย โอ้โห เรียกวิลเลียมหลังเอสเลยเหรอ
ไม่ได้
อ่ะจริงๆ เหมือนเรา รู้มาว่าแบบว่าเพลงเนี้ย ไปโดนเส้นใครหลายคนเลยนะ
ถามกันดีกว่าว่า เมื่อวานมีใครมาบ้างไหมครับ ไม่ค่อยเยอะมาก ก็
อะไร
ไม่ก็วันนี้เราปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับผม จริงๆก็ไม่มากหรอกไม่ต้องพูดถึงก็ได้แต่ว่า ก็บอกเลยว่าวันนี้ดีใจมากที่ได้มาเป็น part หนึ่งของ LL นะครับแล้วก็ได้เป็นน้องใหม่ สองคนครับแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้ทำโชว์กับ เอสจ๋า เมื่อวานวันแรกก็
พูดเองไม่ต้องเขินเองดิ
อุ้ยเมื่อวานสวยวันนี้น่ารัก พวกไม่มีคู่ก็อยู่ยากนิดนึงนะครับพี่ ได้ป่ะได้ป่ะ
โอ้โหไอ หมาเด็ก
อ่ะ จริงๆเนี่ย ผมมีเรื่อง life coach ดีกว่าที่รู้สึกว่าเราเอาเขาเป็น role model ในการใช้ชีวิต เพื่อนซันต้าครับ คู่นี้เนี่ย ก็บอกว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกเนี่ยให้ บางทีสมมติเราพูดสคริปต์แล้วก็รู้สึกว่ามัน awkward มันแบบ dead air ใช่ไหม เพื่อนซันต้าผมทำอะไรรู้ไหมครับ
ทำไม
เอ้ย อยากรู้ว่า
พ่อมีแม่
เอา ผมก็สนิทกับแม่คุณนะครับ ผมอยากรู้ว่า ผมยังคบเพอร์เซนต้าต่อได้ไหมครับ คือแฟนคลับทุกคนทุกด้อมเขาก็แนะนำในสิ่งที่ดีหมดเลย เพราะว่าหลายคนเนี่ยจำหน้าได้ไหมบางคนบอกว่าวิลเลียมเนี่ยใช้หน้าที่การงาน อะไรนะพูดอะไรนะเขาเรียกว่านะ ใช้อะไรใช้หน้าที่การงานในทางที่ชอบ อะไรนะ
ใช้เมื่อกี้ทำตัวไม่ถูกใส่เอียร์ทำไมเนี่ย
เขินก็บอก หรือว่าหรือง่ายหรือว่าที่แบบเขินอะไรเงี้ยหรือว่าอยากให้จูบอีกรอบหนึ่ง
อย่าคนมันเยอะ
อันนี้หน้าแดง หน้าแดงเป็นอะไรอ่ะ
ร้อนไง
ร้อน
เต้นเยอะ
อ่ะ อันนี้ถึงไหนแล้วนะ เมื่อวานเนี่ยได้ซาวเสียงไปแล้ว ยังอยากซาวอีกไหมครับ เมื่อวานผมรู้สึกว่า ลองให้แบบลอง hype ดูอะไรเงี้ยคนแบบไม่ค่อยมีแรงอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้ลองแบบทุกคนเป็นเมโลดี้วันนี้แล้วกันนะครับ
ยังไงสิ
ทำตามนะครับง่ายมากเพราะว่ารู้สึกว่าว้าวกรี๊ดอะไรเงี้ยมันธรรมดาไป เดี๋ยวจะสอนอะไรมันแบบมีลูกเล่นหน่อยเพราะว่าบางคนอาจจะเครียดในการทำงานก็มาดูวิลเลียมเอสเครียดกว่าเดิม มา เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า ไม่เป็นไรดีกว่า
เอาแบบเดิมดีกว่า
แบบเดิมดีกว่านะ ไม่เป็นไรครับ1 2 3พร้อมกันนะ1 2 3ก็เลยขอบคุณกันแล้วกันว่า งัดทางงัดเป็นที่พูดถึงอย่างมากว่าทำไมถึงวิลเลียมเอสถึงเลือกเพลงแบบนี้มานะครับก็รบกวน ตีความเขาว่างัดเป็นในทางที่ดีแล้วกันนะครับเป็นงัดแค่งัดแบบเป็นชื่อเพลงนะไม่ได้เป็นงัดอย่างอื่นนะครับก็ ฝากด้วยนะครับ
ไม่ต้องพูดก็ได้
โอเค อ่ะ
ก็จริงๆเนี่ยเรารู้แล้วว่าแบบเพลง งัดทางงัดของเราโดนเส้นใครหลายคนนะครับก็จริงๆแล้วขอถือโอกาสนี้ขายเลยแล้วกัน
ครับ
เวสตี้ ครับ ก็ ด้อมเล็กๆของพวกเรานะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเสมอนะครับ ถ้าอยากมาเป็นเส้นเดียวกัน
เป็น
อะไรวะ
ครอบครัวเดียวกัน
มาเป็นครอบครัวเดียวกัน
เต้นอะไร
มาช่วยกันเลี้ยงหลานนะครับผม ไม่ว่าจะ รู้จักในนาม ไข่ต้ม
เออ
ฉลามหมา
เรามาอึ่งไข่อะไรเงี้ย
อึ่ง
อึ่งอ่างก็ตามก็ตาม
อะไรก็ตามแต่น้องชื่อเวสลีย์นะครับทุกคน ก็มาช่วยกันเลี้ยงหลานได้ แล้วก็ เรามีแฟนคอนด้วย
ใช่ก็อยากถือโอกาสนี้นะครับผมฝากทุกคน ให้มานะครับเพราะว่า เราอยากให้ทุกคนมาจริงๆเพราะว่าเราตั้งใจจะทำโชว์ดีๆออกมาให้ทุกคนดูแน่นอนครับแล้วก็วันนี้ก็ฝากนิดนึงแล้วกันว่า เห็นเขาชอบท่าเต้นงัดทั้งงัดแล้วเดี๋ยวเต้นให้ดูสักทีไหม
แป๊บนึง จะบอกว่าแฟนคอนอ่ะ
อะไรอีกัน ชอบเลย
9 สิงหา
9 สิงหาอ๋อลืมวันโทษทีครับเดี๋ยวไปไม่ถูก9 สิงหา
9 สิงหา
9 สิงหา ครับผม ที่ไหนครับที่ไหน
9 สิงหาที่ยูเนียนฮอลล์นะครับผมแล้วก็ขายบัตร 21 มิถุนา
ก็ทำไมเสียงเงียบจังเลยไปไหมครับ
การทำงานนี้แค่น้ำจิ้มเองนะ
เดี๋ยวอันนี้ไปงัดเพลงเดี๋ยวไปงัดประตูบ้านคนอื่นครับ ฟัง
อะไร
มาเดี๋ยวเต้นดีกว่าสักหน่อย
อะไรอ่ะ
เต้นไหม
ทำไมอ่ะ
เต้นหน่อย
เต้นอะไรอีก
ทำไมอ่ะ เนี่ยเขาอยากดูผมดูเสียหน้าเนี่ยแล้ว ผม ปกติพี่ก็ตามใจผมนี่ หนึ่งสองสามงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 
เฮ้ยไปไหนกดคำที่ว่าว